แม้นายกรัฐมนตรีและห้ารัฐมนตรีจะสอบผ่านได้คะแนนรอดศึกการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้บริหารประเทศต่อไปแบบอยู่ได้แต่อยู่ยากกลายเป็นผู้นำขาลอยสุดท้าย จะฝืนอยู่หรือยุบสภาต้องติดตามประการหนึ่งเป็นเพราะพิษโควิดที่โดนฝ่ายค้านจัดเต็มอภิปรายไม่ไว้วางใจชูเอกสารหลักฐานชัดเจนในการบริหารสถานการณ์โควิดที่มือไม่ถึงผิดพลาดล้มเหลวจนนิเคอิเอเชียจัดอันดับดัชนีการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ได้อันดับ หนึ่งร้อยสิบแปด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศรวมไปถึงความไม่โปร่งใสในการจัดหาวัคซีนประการหนึ่งเกิดจากรอยร้าวในพลังประชารัฐที่แกนนำอย่างธรรมนัสเลขาธิการพรรคกับลุงตู่ขัดแย้งกันอย่างหนักถึงขั้นหากลุงป้อมพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคไม่ลงมาเป็นกาวใจน่าจะได้เห็นลุงตู่ถูกลงคะแนนไม่ไว้วางใจตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกลางสภาเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาประการหนึ่งลุงตู่ก็ยังไม่พ้นจากภาพที่เป็นผู้นำคนเดียวที่ได้คะแนนไม่ไว้วางใจมากที่สุดและได้คะแนนไว้วางใจรองบ๊วยในจำนวนรัฐมนตรีทั้งหมดหกคนที่ทางการเมืองขาดความสง่างามจะบริหารประเทศต่อไปแม้ลุงตู่จะออกมาพูดว่าผลคะแนนไม่สำคัญและขอทำงานต่อถือเป็นเรื่องที่ผู้นำประเทศต้องคิดว่าจะฝืนอยู่ต่อไปเพียงเพื่อรักษาอำนาจตัวเองหรือประกาศคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินเหมือนในอารยประเทศที่เขาทำกันครับ ชัดเลยสิงห์เชิงดอย